คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับป๊อปอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Pop The YouTube นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะป๊อปก็จะมารีวิวไมค์นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไมค์บลูทูธนะคะ ก็สั่งมาจาก Shopee เช่นเคยนะคะ ตัวนี้ราคา 990 ค่ะ 1,000 ทอน 10 บาทนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวป๊อปก็จะมารีวิวนะคะ สิ่งที่เราได้นะคะ อันนี้ก็คือป๊อปแกะออกมาจากกล่องแล้วนะคะ นี่สิ่งที่เราได้แล้วก็จะมีตัวนี้วางไว้ก่อนนะคะ เป็นซิปดีอยู่นะเลิศอยู่นะรูดซิปออกมาเลย ก็จะมีนะคะ 1 อันนี้ตัวรับสัญญาณนะคะ ก็จะมาเสียบกับเราไว้นะคะ แล้วก็เอาไมค์เนี่ยติดไว้แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็เสียบไว้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะปึ๊บแบบนี้ แล้วก็ปึ๊บเนี้ย แล้วก็หนีบไปกับกางเกงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ค่ะ สิ่งต่อไป ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเสียบกับโทรศัพท์ของเรานะคะ อันนี้ป๊อปก็ได้ลองเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นบางรุ่นนะคะของ Android เนี่ยที่จะไม่รองรับนะคะ แต่ทางร้านเนี่ยเขาก็จะให้รายละเอียดมาอยู่เป็นกระดาษแผ่นหนึ่งนะคะ ก็เขาก็จะบอกว่าถ้าตัวนี้ถ้าโทรศัพท์เครื่องนี้นะคะเขาทางร้านนะคะเขาก็จะบอกด้วยว่าถ้าโทรศัพท์เครื่องไหนนะคะ ไม่รองรับนะคะ เราก็โหลดแอปมาได้เลยนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเสียบนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสายต่ออีกรอบนึงนะคะ เราก็จะเอาหัวตัวเนี้ยที่มันจะเป็น3ขีด4ป้องนะคะ เสียบกับโทรศัพท์ของเรานะคะ แล้วก็มันจะมีไมค์กับหูฟังนะคะนี่ จะมีเป็นไมค์กับหูฟังนะคะ เราก็เสียบไปที่รูของไมค์นะคะ นี่เลยเสียบไปเลยปุ๊บ ให้มันเสียงดัง ให้มันเสียงดังแบบนี้นะคะ มันถึงจะบอกว่าเข้านะคะ นี่เห็นไหมโอเคนะ แล้วก็อันดับต่อไปนะคะ จะเป็นสายชาร์จ เพราะว่าไมค์รุ่นนี้นะคะ ต้องชาร์จแบตนะคะ ก็ถือว่าดีเนาะ เพราะว่าเราไม่ต้องซื้อถ่านเปลืองตังค์ดีอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นหัวนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบชาร์จพร้อมกันได้เลย2ตัวนะคะ ทั้งตัวรับแล้วก็ตัวกระจายสัญญาณนะคะ ตัวนี้ อันดับต่อไปนี่ ตัวนี้นะคะไมค์ตัวนี้เราสามารถเอาไปร้องคาราโอเกะได้นะคะเพราะว่ามันจะมีแจ็คเสียบให้ด้วยเห็นไหม นี่ ให้มา2ตัวแล้วก็ ฟองน้ำที่เป็นหัวไมค์นะคะอีกตัวนึงนะคะ แล้วก็ จะมีคู่มือนะคะอันนี้จะเป็น ของร้านนะคะ ก็จะมีคู่มือเป็นภาษาจีนนะคะแล้วก็ จะบอกขั้นตอนทุกอย่างเลยนะคะสำหรับ เราจะเสียบกับอะไรเสียบกับรุ่นไหนนะคะ นี่ ก็จะบอกหมดเลยนะคะ ว่า ก็จะบอกหมดเลยนะคะว่าเราเนี่ยจะเสียบกับ คอม หรือว่าเสียบกับ iPad นะคะเสียบกับโน้ตบุ๊กนะคะก็ ใช้ได้หมดเลยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นแบบดีอยู่นะ เนาะ สำหรับตัวป๊อปเองนะคะโทรศัพท์ของป๊อปเนี่ยเป็น iPhone เนาะป๊อปก็เลย สั่งอันนี้มาด้วยจะเป็นตัวแปลงนะคะ จะเป็นตัวแปลงนะแล้วก็ เสียบกับไมค์เสร็จปุ๊บเราก็เสียบไมค์ตัวนี้ เสียบไมค์อันนี้นะคะรูนี้4ป้อง3-4 ป้องนะคะเสียบกับ ตัวแปลง ปุ๊บ อันนี้เราก็เสียบกับ iPhone ได้เลยที่มันเป็น iPhone รุ่นใหม่ๆนะคะที่มันจะไม่มีรูกลมๆอ่ะ อันนี้เราก็ต้องซื้อแยกนะคะเพราะว่าเขาไม่มีให้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็น อุปกรณ์นะคะที่เราต้องมีนะคะเป็นไมค์บลูทูธนะคะก็หลายๆคนนะคะทักป๊อปเข้ามาว่า ทำ YouTube ยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้ป๊อปจะบอกทุกอย่างเลยนะคะ ทำ YouTube เนี่ยเริ่มต้นยังไงนะคะก็อันดับแรกเลยนะคะให้เราคิดไว้เลยว่าเราเนี่ยจะทำคอนเทนต์อะไรนะคะเราชอบสไตล์ไหนเราอยากเป็นแบบไหนนะคะ ก็เหมือนป๊อปเนี่ยป๊อปทำทุกอย่าง กินข้าวทำกับข้าว ไปหาพี่เอส ไปทำนู่นทำนี่ไปเที่ยวทะเลอะไรเงี้ยคือป๊อปทำทุกอย่างนะคะ ของป๊อปเนี่ยแต่ว่า ของป๊อปก็จะไม่มีสาระเท่าไหร่นะคะ <laughs> อันนี้อาจจะเป็นคลิปแรกที่มีสาระหน่อยนะคะ ก็สิ่งที่ต้องมีนะคะก็คือ กล้องนะคะ ส่วนตัวของป๊อปเองเนี่ยป๊อปก็มีโทรศัพท์นะคะก็คือใช้โทรศัพท์ถ่ายนะคะทุกคลิปเลยนะคะ แล้วก็อันดับ2ก็คือไมค์นะคะถ้าใครเริ่มต้นเนี่ยยังไม่ได้อยากแบบ ลงทุนอะไรมากมายนะคะก็ซื้อแบบเป็นไมค์สายก็ได้นะคะแบบเนี้ย ที่มันไม่ใช่ไมค์บลูทูธเนี่ยไมค์สายนี้ก็คืออยู่ที่100 กว่าบาทนะคะก็ไม่แพงนะคะแต่ว่าป๊อปก็ยังใช้ได้มาถึงทุกวันนี้นะคะไมค์ตัว100 กว่าบาทเนี่ย นะคะก็ ใครนะคะที่อยากทำช่อง YouTube จริงๆนะคะป๊อปก็ อยากจะให้อดทนนะคะ วิธีการง่ายๆเลยค่ะ เหมือนป๊อปเนี่ย ป๊อปเข้าไปศึกษาใน YouTube นะคะ ว่า วิธีการสมัครเป็น partner YouTube เนี่ยมันต้องทำยังไงนะคะ อยู่ใน YouTube มีบอกทุกอย่าง มีเคล็ดลับ มี วิธีการสมัคร มีบอกหมดเลยนะคะ ป๊อปก็ดูเอาใน YouTube นะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะทำก็ อยากให้ลงมือทำเลยนะคะ ไม่อยากให้เหมือนป๊อปอ่ะ ป๊อปเนี่ย คิดมาหลายปีแล้วนะคะ ว่าอยากทำช่อง YouTube นะคะ ก็คิดได้ก็ได้แค่คิดนั่นแหละ ไม่ลงมือทำสักทีนะคะ ก็ มาปีนี้นะคะ เป็นโอกาสที่ดีเลยนะคะ ที่ป๊อปได้ลงมือทำนะคะ จุดประสงค์หลักก็คือ <laughs> ไม่มีรายได้เข้ามา ไม่มีตังค์นะคะ ก็เลยแบบ ลงมือทำเลยนะคะ แล้วก็ ป๊อปเนี่ยคือโชคดีอย่างหนึ่งนะคะ ที่ได้รู้จักกับพี่เอสร่มเกล้านะคะ ซึ่งพี่เอสเนี่ยเขาจะมีฐาน FC อยู่แล้วนะคะ เขาก็แนะนำนะคะ แนะนำสอนทุกอย่างเลยนะคะสำหรับการทำช่อง YouTube นะคะ ก็ต้องบอกได้เลยว่าถ้าป๊อปไม่มีพี่เอสร่มเกล้าเนี่ย ก็จะไม่มีช่อง Pop The YouTube ในวันนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น ประเด็นสำคัญเลยนะคะ ที่ ทำให้ป๊อปได้มีวันนี้นะคะ ก็ นี่แหละค่ะ ถ้าใครอยากเริ่มต้นทำ YouTube แล้วคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงนะคะ อันดับแรกเลยให้คุณตั้งกล้อง แล้วก็กดถ่ายเลยนะคะ EP แรก ถ้าเรายังไม่มีอะไรทำนะคะ แนะนำตัวเอง นะคะว่าเป็นคนที่ไหน ชื่ออะไร มีพี่น้องกี่คนนะคะ เรียนที่ไหน เคยทำงานอะไรมาบ้าง ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องมีนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากเริ่มทำนะคะ ก็คือมีกล้องนะคะ กล้องเราก็มีโทรศัพท์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ จะมีไมค์นะคะ แค่นี้เลย ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ แล้วก็คิดคอนเทนต์ไว้เลยว่าเราจะทำคอนเทนต์แบบไหนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะทำ อยากให้ลงมือทำเลยนะคะ อย่าคิดว่าโอ๊ยเดี๋ยวเราทำพรุ่งนี้ก่อน เดี๋ยวเราทำ วันอื่นอะไรอย่างเงี้ย ป๊อปอยากให้ลงมือทำเลยนะคะ ถ้าเราเริ่มทำเร็วนะคะ เราก็จะ ประสบผลสำเร็จได้เร็วมากขึ้นนะคะ แล้วก็ หลักเกณฑ์นะคะของการทำ YouTube เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ กฎของ YouTube เลยหลักๆเลยนะคะ ของปี 2020 นะคะ ก็ มีผู้ติดตาม 1,000 คนนะคะ แล้วก็มีการรับชมคลิปนะคะ 4,000 ชั่วโมงนะคะ ใครที่อยากจะทำนะคะ ก็ต้องผ่านกฎนี้ก่อนนะคะ ถึงจะเปิด สร้างรายได้นะคะ ก็อดทนนะคะ สู้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะทำเนี่ย ก็ขอให้อดทนสู้ไว้นะคะ เดี๋ยว เส้นชัยเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาถึงเองนะคะ ก็ พยายามนะคะป๊อปก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับคนที่อยากเริ่มต้นทำ YouTube นะคะ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็พิมพ์เข้าไปเลยใน YouTube เนี่ยว่าเริ่มต้นทำ YouTube ยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปบอกนะคะ พี่ๆหลายๆคนเขาก็ได้ทำ ไว้ เราก็ไปศึกษาเอานะคะว่า วิธีการทำช่อง YouTube วิธีการสมัคร YouTube ต้องทำยังไงนะคะ แล้วก็ จะมี คำต้องห้ามเนี่ยมีคำอะไรบ้างที่เราไม่สามารถพูดได้นะคะ หรือว่า หลักเกณฑ์อะไรกฎข้อไหนนะคะ ที่เราเนี่ยไม่สามารถทำได้นะคะ แล้วก็เข้าไปดูในช่อง YouTube ได้เลยนะคะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะป๊อปก็ ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่กดติดตาม คอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ยังไงป๊อปก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็มีแค่นี้เนาะ ค่ะ ถ้าใครอยากจะทำนะคะ ก็เริ่มต้นทำได้เลยนะ อย่ารอว่าพรุ่งนี้ ค่อยทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เริ่มวันนี้สำเร็จ เราก็จะประสบผลสำเร็จได้เร็วมากขึ้นนะคะ ยังไงก็ป๊อปก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคน ที่อยากจะทำนะคะ แล้วก็ ไมค์บลูทูธตัวนี้นะคะป๊อปไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดนะคะ ที่ป๊อปมาทำเนี่ย มันใช้ดี แล้วก็ราคาไม่ถึงพันนะคะป๊อปก็มาแนะนำให้ เพื่อนๆได้รู้จักนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะป๊อปก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ พี่ๆคนไหนนะคะ อยากให้ป๊อปทำคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ สิ่งที่สำคัญเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจป๊อปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ